เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะไป road trip กันนะครับ วันนี้คือเราจะไม่นั่งรถไฟไม่นั่งรถบัสกันละ วันนี้ เรามีรถยนต์ฮะ เราทำการเช่ารถยนต์ โดยวันนี้ผมจะเดินทางจากเมืองเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ขึ้นไปที่สกอตแลนด์เลยนะครับ โดยการเดินทางเนี่ยวันแรกก็คือใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง แล้วก็ วันนี้เราเดินทางค่อนข้างสายแล้ว ตอนนี้คือ บ่ายสองเห็นไหมนาฬิกา ไม่เห็นไม่เป็นไรบ่ายสองครับ7 ชั่วโมงก็ น่าจะถึงมืดๆนะครับ เพราะว่าเส้นทางเป็นยังไงยังไม่แน่ใจเลย แล้วก็อากาศที่นี่ประมาณ3 โมงกว่าๆ4 โมงเนี่ยเดี๋ยวก็มืดแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบทำเวลากันก่อน เดี๋ยวขอตัวเก็บกระเป๋า ขึ้นรถก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือรถของเรานั่นเองนิสสัน ก็เหมือนเดิมครับกองทัพเราต้องเริ่มต้นด้วยท้อง เดี๋ยวเราจะไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตแถวนี้ก่อนเพื่อเติมพลังเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยเรายังไม่ได้ทานอะไรกันมาเลย เพราะว่าเมื่อเช้าเรามี ภารกิจยุ่งยากวุ่นวายนิดหน่อย ก็เลยทำให้เสียเวลา แต่เดี๋ยวเนี่ยปักหมุดเราไปเราจะไปแวะที่ห้าง Lidl เนอะถูกไหม
ไปเรื่อย เป็น vlog 1วัน
1 ปอนด์ ต้องเสีย1 ปอนด์เอารถเข็นเอาไหม
และ ไม่อะปกติเขาใช้รถเข็นข้างใน
ไม่เอา โอเคงั้นเข้าเลยก็ได้
แล้วเราก็จะใช้อันนี้ครับเป็นล้อลากครับ ไปเข็นกัน เดี๋ยวก่อนตรงเบเกอรี่ตรงนี้มันจะ ถูกหน่อย
ขนมปังขนมปัง มีใครรู้บ้างไหมว่า เวลาเราซื้อของพวกเนี้ยมันมีบริการอุ่นร้อนให้เราไหม เพราะว่าจากที่ผมเคยลองเข้าทั้งในลอนดอนทั้งที่นี่หลายๆที่อ่ะมันไม่มีอ่ะเหมือนเราต้องเอาไปอุ่นเองที่บ้านอุ้ยนี้แบบถุงขาดด้วย เนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าเขามีบริการอุ่นหรือเปล่ามองหาเราก็ไม่เจอไม่เห็น ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ เนี่ยอาหารกล่องเขามีเยอะเลย แกงเขียวหวานไก่ก็มี เฮ้ยจริงๆถ้าเกิดว่าเขาเวฟให้ได้เราก็กินอย่างนี้ก็ได้เลยเนี่ยเป็นมื้ออาหาร แบบเร่งด่วน ไป let's go
เดินไปจ้า Thank you. สัน
พี่สันอ่านว่าอะไรเนี่ย อา เชียคอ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 
I don't know. โอเค
ด้านหลังคือใส่ได้แค่น้ำหนึ่งแพ็ค มันเป็นเดินรถได้ทางเดียวใช่ไหม เขาจะมีไฟเขียวไฟแดงให้เราแบบว่า แบ่งกันไปอะไรเงี้ยไม่ต้องไปลุ้นเบียดกันแล้วแบบทะเลาะกันว่าเอ้ยมาก่อนนะฉันจะไปอะไรอย่างงี้มีไฟเขียวไฟแดงจบเลยไม่ต้องแย่งกัน เรายังเหลือระยะทางอีก 565 กิโล <laughs> จริงๆเราทำเวลาได้ดีขึ้นนะ เพราะว่า เวลามันลดลงเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้เราแวะพัก เดี๋ยวเราจะแวะซูเปอร์มาร์เก็ต M&S Food แล้วก็หาซื้อน้ำกินที่ไม่ใช่น้ำเปล่า
หวานหวาน
ใช่น้ำหวานๆ แล้วก็อาจจะแวะเข้าห้องน้ำด้วย แล้วก็ในปั๊มนี่ตรงนี้จะมี KFC ฝั่งนู้น แล้วก็ Starbucks แล้วก็มีจุดเติมน้ำมันของรถบรรทุกด้วย แวะซูเปอร์มาร์เก็ต เครื่องดื่ม เดี๋ยวนะ ล็อกรถหรือยังก่อน ลืม โอเค
เอา
เอาอะไรดี นี่ แอลกอฮอล์ก็เพียบ นี่มีน้ำมันเครื่องขายในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย นี่พวกโยเกิร์ตผลไม้ก็มี
อันนี้ ที่เคยซื้อว่าที่ไม่อร่อยป่ะ orange juice ตัวเนี้ย
จำไม่ได้อ่ะ
ที่เคยกินแล้วเปรี้ยวๆอ่ะ
จำไม่ได้ นี่ผลไม้เพียบเลย
ก็จีรับ
แล้วก็มี พวกสลัดก็มีด้วย จะเป็นกล่องเป็นกล่อง เนี่ยเป็นแซนด์วิชก็มี ก็เป็น meal deal เหมือนกัน จัดโปรหรือว่าจะเป็นกล้วย กล้วยก็มี นี่หรือจะเป็นผลไม้เป็นลูกๆอย่างนี้เลย ส้มยกแพ็คอย่างนี้ก็มี ใส่เป็นถุงอย่างนี้ก็มี แอปเปิ้ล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 เชอรี่ เชอรี่ เมื่อกี้ถาม พนักงานในร้าน M&S เนาะว่ามีห้องน้ำไหม เขาบอกว่าให้มาเข้าที่ KFC
จะให้เราดูข่าวอย่างนี้เลย
น่าจะเข้าได้ตรงแล้วก็ปรึ๊ดเข้าเลยนะป้ายห้องน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ ออเดอร์7088เนาะสั่งออเดอร์ที่เครื่องแล้วก็เดี๋ยวรอพนักงาน เขาเรียกแล้วเราก็ไปรับ ได้มาแล้ว KFC เอาละ เดินทางกันต่อ
ไหนดี
ไปทางนี้ก็ได้ นี่ ปั๊มน้ำมัน แต่ว่าตอนนี้คือนี่ได้น้ำมาด้วย หลักๆก็คือคุณตูนเนี่ยอยากกินแค่เป๊ปซี่นะ ไก่คือส่วนประกอบ ก็เลยซื้อไก่มาด้วย แล้วก็ปั๊มนี้เรายังไม่เติมน้ำมันนะ น้ำมันเรายังมีเยอะอยู่ เพราะว่าเราเพิ่งวิ่งออกมาได้แค่ประมาณ100 โลเอง เดี๋ยว
นานมากเลยนะ
ใช่รู้สึกนานมากเพราะว่าเขาจำกัดความเร็วไง แล้วเราก็ไม่กล้าขับเร็วเกิน เขาให้วิ่งได้แค่ 70 ไมล์ต่อชั่วโมง เราก็ 70 ไปแต่บางทีมันก็มีเกินแบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะประมาณ 71 72 ที่มันทางลงเนินเนี้ยมันก็ไหลนิดนึง แต่เราก็พยายามควบคุมตามคันหน้าไป เรื่อยๆ เอาละ ขึ้นรถก่อนหนาว ให้ทางอีกยาวไกล เราน่าจะถึงประมาณ5 ทุ่มกว่าๆแน่ๆเลยเพราะนี่5 โมงเย็นละ นี่5 โมงเย็นนะทุกคน มืดขนาดนี้ แล้วก็หลังจากขับมาประมาณ 300 กิโล เราเข้าใจว่าตัวนี้คือปุ่ม cruise control เราวิ่งบนมอเตอร์เวย์ใช่ไหม เราก็กะว่า จะเซตเอาไว้ให้มันแบบ ความเร็วไม่เกิน limit นี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะยกเท้าออกมาขับสบายๆ รอกดเบรกอย่างเดียว แต่ยกเท้าจากคันเร่งทีไรความเร็วมันก็ตกความเร็วมันก็ตกทุกทีก็เลย เอ๊ะ ระบบมันเสียหรือเขาล็อกไม่ใช้หรือเปล่า สรุปก็คือ มันเป็นระบบที่เราเซตล็อกเอาไว้ เนี่ย เช่น ตอนนี้66 ไมล์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเหยียบคันเร่งเนี่ยเหยียบไปจนมิดละ มันก็จะไม่วิ่งขึ้นไปกว่านี้ ก็คือโอเคอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจได้แล้วว่ายังไงความเร็วเราก็ไม่เกิน เหยียบเท่าไหร่รถมันก็ไม่เกิน เพราะมันล็อกไว้แล้วที่ 66
แต่
ใช่
จุดเติมอันนี้อะไรเติมลมเหรอแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยข้างในมีสตาร์บัค
น่าเป็นจุดชาร์จน่าจะเป็นจุดชาร์จไฟ
เออข้างในมีสตาร์บัคมีซูเปอร์ด้วยป่ะ
อือฮึใช่เป็นซูเปอร์
ใช่มีของเวโรสด้วยอู
เดี๋ย้วตรง นี้แหละ
welcome break
แล้วก็ตอนนี้ เราเหลือระยะทางอีก314กิโล
ก็ใกล้ความจริงแล้วนะ
ใช่ใกล้ความจริงแล้วตอนนี้ทุ่ม54
โอ้จริงๆถ้าเหยียบร้อยได้เนี่ยหู300
ก็คือ 2 ทุ่ม
โลนี่มันแค่แบบ
ใช่ ถ้าเราขับได้แบบ
มันแป๊บเดียวเอง
อิสระนะมันจะง่ายมากๆเลยแต่ว่า
มันแป๊บเดียวอะ
มัน มันมีเครื่องจับความเร็วอ่ะเออมีป้ายแบบตลอดทาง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 แบบเหมือนแทบจะแบบแป๊บแป๊บเจอแป๊บแป๊บเจอแป๊บแป๊บเจอตลอดเลย ฉะนั้นทำความเร็วไม่ได้เอาละเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ผิดด้าน โอ้ย มาข้างในซูเปอร์มาร์เก็ต เออดูซิมีอะไรบ้างนี่ มี game zone ด้วยเล่นเกมได้ มีร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ต อ่า มีตู้กดเงินสด2 ปอนด์1 ปอนด์อ๋อแล้วแต่ว่าภูมิพอใจจะซื้อเท่าไหร่บ้าง
อันนี้ออกทุกวันพุธพฤหัสเสาร์ จันทร์
นี่มันพุธพุธกับเสาร์
จันทร์พฤหัส ก็เสาร์
จันทร์พฤหัส
ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
อังคาร เดี๋ยว ไปดูซิว่าข้างบน มีอะไรบ้างป้ายเขาบอกว่ามี KFC กับ Burger King อ๋อ นี่ Burger King อ๋อหันหน้าชนกันอย่างนี้เลย อ่า อ่า มีประมาณนี้ ฝั่งนู้นเป็น Burger King ฝั่งนี้เป็น KFC ก็จะมีประมาณนี้ใหญ่ ตอนนี้ ที่หน้าจอรถอุณหภูมิข้างนอกบอกว่า-1แล้วกระจกตอนนี้มันเริ่มเป็นฝ้าแล้ว เย็นมาก -4แล้วครับทุกคนตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในเขตสกอตแลนด์ละรถก็จะค่อนข้างน้อย ไม่รู้ว่าน้อยเพราะว่ามันออกมาไกลหรือว่าน้อยเพราะว่ามันดึกแล้วด้วยคือตอนนี้มัน 4 ทุ่มกว่าๆและ เหลือระยะทางอีกประมาณ 90 กว่ากิโล เราก็จะถึงจุดหมายอ้าว Siri ขึ้นที่จอ
คุณจะต้องเปิดบริการหาตำแหน่งที่ตั้งเพื่อทำสิ่ง คุณต้องบอกฉันก่อนว่า คุณอยู่ที่ไหน
ไม่บอก
ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเลือกบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง
<laughs>
จากนั้นเลื่อนไปที่สิริแล้ว
มันหยุดไม่ได้เหรอ
อนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง
ขี้โม้
เอ้า โอเค ก็อีกประมาณ 90 กิโลเราก็จะถึงที่พักของเราแล้วคืนนี้ ข้างนอกน่าจะเย็นน่าดูเลย-4มีบัสโอ้ bus to London ยอดเห็นไหมน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็ง
เราไปคืนเดียวน้ำแข็ง
ใช่ไม่ถึงคืนด้วยแค่ไม่กี่ชั่วโมงนี่ เห็นเพนกวินปะเขาประดับไฟเป็นเพนกวิน
อืม
เพนกวิน ดูดิรถที่จอดอยู่เป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ
เย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบอะเย็นเจี๊ยบ ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วครับ ที่พักนอกเมืองอีดินบะระใช่ไหม ที่มันชื่อที่พักว่าอะไรนะ Innkeeper เรามาถึงตอน 5:42
เมอร์วิวหรืออะไรสักอย่างแต่อันนี้เขาเขียนว่า Innkeeper Collection เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน
ก็ ถือว่าทำเวลาได้พอสมควรเท่ากับเวลาที่คาดการไว้ตอนแรกเลย เพราะที่ผ่านมาวิ่งที่ผ่านมากี้คือหิมะตกด้วยแล้วก็รถที่จอดอยู่ตอนเนี้ยเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวมาดูว่าตอนเช้ารถของเราจะเป็นน้ำแข็ง หรือเปล่า กระเป๋าหนักเหลือเกิน นี่ครับบริเวณตรงล็อบบี้ Thank you. ฮันเท
น่ารักมากนี่
่ อุ้ย
ในราคาแค่ประมาณ
ไง
80กว่าปอนด์อ่ะ
เดี๋ยวดูห้องน้ำดีกว่า มีทีวีด้วย
แต่ตรงนี้ยัง
ถ่ายแล้วมีทีวีมีโต๊ะมีกรอบรูป
น่ารักมากอ่ะแบบ ใหม่มากค่ะ
อืม มีกระจก นี่มีไม้แขวนเสื้อผ้าตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำ โอ้ นี่มีที่กั้นห้องอาบน้ำด้วย ห้องน้ำถือว่าไม่เล็กนะ อืม
โรงแรมเมืองนอกไม่มีตู้เย็น
ถือว่าโอเคเลย อ๋อแต่ไม่มีตู้เย็น
ใช่โรงแรมต่างประเทศส่วนใหญ่ไม่มีตู้เย็น
เขาอาจจะมองว่าเย็นพออยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่งั้นต้องเอาชีสออกไปไว้ข้างนอกหน้าต่าง
อืม โอเคทุกคนสำหรับคืนนี้เราก็อยู่กันที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ไหนต่อก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอแค่นี้ก่อนครับ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย